สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยว ผมจะมา train ให้ตอนนี้ก็ สองทุ่มกว่าแล้วสองทุ่มสี่สิบป่านนี้หลับไปแล้วตามหลักอะแต่น้องมันอยากให้ train ไอ้ดำมะกอกนะชื่อ YouTube ดำมะกอกไอ้นี่เป็นคนที่โดนผมแบนเยอะมากเวลาผม stream มันกวนตีนชอบให้ผมด่า แล้วผมก็แบนมันแล้วก็มาขอร้องให้ปลดแล้วผมก็ด่ามันด่าแต่มันก็ยังไม่ไปไหนจากผมสักที มันก็ยังติดตามผมอยู่ดูผมอยู่ตลอดคอมเมนต์ในคลิปตลอดแล้วก็ขอ เมื่อไหร่ผมจะได้ train กับถึงคิวผม train สักทีเดี๋ยววันนี้จัดให้มันหน่อยเป็นคนที่โดนผมด่าและโดนผมแบนเยอะมากไอ้นี่ถ้าใครดูผม stream น่าจะรู้ว่าไอ้นี่โดนเยอะมากไอ้ดำมะกอกเนี่ยชื่อ YouTube มันอะ แต่ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรียสนะเราแต่เดี๋ยวจะ train ให้มันเดี๋ยวเราจะไป train ให้มันกันครับไปครับลุย
ขอเล่น
มาครับทุกคน
<chuckles> เล่นของมัน
อันนี้ผมอัดไว้แล้วครับลืมลืมลืมดูว่า
ปั่นเครื่องอะเด็
โอ บี เอส มัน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 ไม่ run เสียงไมค์ผมเข้าต้องมามาพากให้แล้วกันนะคลิปนี้
เพราะ ผมนี่ไม่มีแบบเก็บทรงเก็บเสียงเลยวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลย
มันด่านนี้ก็เกิดร่างกลางครับ
วิด่านอะไรวะเนี่ยไม่เคยเล่นเลยด่านเนี้ย วิมาแล้วทางไหนทางไหนทางไหนอะ
แล้วก็บอกมันว่ามึงพยายามปั่นนะอย่าอย่าพยายามโดนฮิตแรกฟรีลิน
ไอเจ๊โดนแล้ว
พยายามอย่าโดนฮิตแรกฟรีๆครับเวลาปั่นมองซ้าย
รอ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 เติมเครื่องให้
มันใหญ่อยู่พี่
มองขวาว่าถ้า killer มาเราจะไปไหนประมาณนี้คิดไว้ล่วงหน้าไว้ด้วย
เอาบอกย้ำย้ำเครื่องเดิมอะ เอาไงดีวะเออ ปั่นโชว์ไปเลย
ประมาณนี้ครับหลักๆที่ที่ที่สอนอ่ะ
เออเจ๊อะจะจูเก่งแล้วเจอลินอะเจ๊เล่นแบบ
อย่าลากเข้าไปหาอย่าเข้าอย่าลากเข้าไปหาเพื่อนที่ปั่นเออแล้วก็ลากโซนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยจุกไม่ได้ไม่เป็นไรครับช่วยฟรีลากโซนแล้วก็ประมาณนั้นอ่ะก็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 มีใช้กว่าครึ่งแล้วเชื่อผม
ไม่มองหลังเลยอะ วิ่งอย่างเดียว ไม่คิดเยอะ
เนี่ยแต่เครื่องนี้ผมก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ขอลากมาเล่นแล้วมันล้มตรงนี้ผมก็บอกให้มันทิ้งเครื่องนี้ไปเลยแล้วก็ไปปั่นเครื่องทางขวากลาง
เจ๊จุกอยู่ตรงนั้นเหรอน่ะ
ใช่
พอเครื่องนี้มันไงก็ไม่เสร็จถ้าลากเล่นตรงนี้เพราะถ้าล้มล้มตรงนี้คือเครื่องนี้ก็โดนโซนไปด้วย
เราอยู่ฝั่งไหนวะน่ะ
อะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับ
อยู่อยู่ตรงรูปปั้นจับมืออะ
นุบันจับมืออ่ะประมาณนี้เนี่ยผมก็บอกให้มันทิ้งเครื่องไปเลยไปปั่นไกลๆเลยเครื่องนี้ไม่เสร็จแล้วเพราะมันแขวนปุ๊บเดี๋ยวมันก็มาเครื่องนี้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกว่ามึงเข้าแบนไปมึงดูโทเทมด้วยก็เข้ามาพังโทเทม
แกะเลยเหรอพี่
มันมี perk พังโทเทมเข้าตู้ฮิวไงผมให้มันเอามา
อ๋อ อ๋อจะเข้าตู้ฮิวต้องแกะโทเทมก่อนนะพี่
ยังไม่รู้เลยเห็นปะ perk อะถ้าจะเข้าตู้ฮิวต้องแกะโทเทมก่อนนะครับทุกคนไม่ใช่แกะ
เราต้องแอบไหนแอบนี้
แกะห้าอันแล้วเข้าให้ห้าครั้งไม่ใช่นะมันใช้อันต่อครั้งต่อครั้งครั้งหนึ่งใช้อันหนึ่งนะพังอันหนึ่งใช้ครั้งหนึ่งไม่ใช่พังห้าอันแล้วไม่ใช้ห้า
แอบ
ผีเข้าผีเข้าผีเข้า
แล้วไม่ใช้ห้าครั้งไม่ใช่นะครับ perk นี้ ผมก็เลยให้มันออกมาฉีกมาปั่นเครื่องไกลๆแล้วผมให้น้องคนที่มีดิ้นฮุกอะไปแอบช่วยผมบอกน้องว่าช่วยเนียนๆนะอย่าเนียนช่วยนะอย่าอย่าอย่าเทรดช่วยฟรีอ่ะเออ
ใช่
แต่ก็บอกว่าให้คนที่โดนแขวนอ่ะลากออกมาไกลๆจากเครื่องตรงนั้นแล้วจะให้คนที่ช่วยอ่ะปั่นเครื่องนั้นต่อ
มันเฟดเฟดผ่านกลางแมปไปแล้วพี่
ประมาณนั้นครับตอนนี้จังหวะนี้ เนี่ย เดี๋ยวพอน้องช่วยปุ๊บก็ให้คนที่โดนแขวนลากออกมาไกลๆ เครื่องตรงนั้นเท่ากับเครื่องจะปั่นกันสาม
กลับมาพี่กลับกลับ
มาแล้วว่ะ
คนเ
มาที่เสา
ผีอะ
ห็นไหม
ซ้ำ
ซ้ำว่ะ
เห็นไหมอีกคนหนึ่งก็จะได้ปั่นเครื่องนั้นพอดีเท่ากับตอนนี้ปั่นกันอยู่สามคนสามเครื่องแล้วเห็นไหม
ใช่
แต่พอดีน้องน้องน้องที่อยู่บนเสาไม่ได้มองว่ามีคนปั่นอยู่ตรงนี้น้องลากมาแถวนี้แล้วเครื่องนี้ก็จะฟรีไปอีก
ไปพี่ผมต้องผมต้องหนีไปแหละ
<laughs> เครื่องนี้ก็จะฟรีไปอีกใช่ไหมผมก็บอกให้มันลุกไปไปปั่นเครื่องไปปั่นเครื่องอื่นเลยเครื่องนี้ก็ไม่เสร็จแล้ว
เข้าไม้เข้าไม้เจ๊เข้าไม้ ผมไม่ทันแล้ว
ยังไงก็ไม่เสร็จเพราะเขาไงเขาก็แขวนตรงนี้
ปั่นต่อเลยครับพี่ เอาเข้าไม้นี่ว่า
ประมาณนั้นครับ
อันนี้ต้องหนีแล้ว
แล้วให้ไปปั่นเครื่องอื่นแล้วก็ให้น้องคนที่มีดิ้นฮุกเมื่อกี้มารอช่วยคนนี้อีก แต่ช่วยแล้วต้องต้องแบบว่าต้องให้คนที่โดนสองเฟสเนียนๆแล้วนะ
ไอ้เหมือนไม่เห็นมันมองหน้าผมเมื่อกี้พี่
จะโดนเจอไหมแต่ถ้าเจอเจอคือตายแล้วนะ เราก็เลยบอกให้มันลากออกมาไกลๆจากคนโดนแขวน
อ้าวผีอยู่ไหนวะ
ผีอยู่กับแก
อุ้ยไม้แตกไม้แตกไม้แตก
ให้ลากมาจากไกลๆคนโดนแขวนแล้วก็ให้คนนั้น
อุ้ยขอให้โดดทัน
ช่วยแล้วก็ให้ให้คนเจ็บฮิว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
แอบไปเลยครับปิดปิดรอยตัวเองไปเลยอย่าให้
พี่
killer เจอเพราะโดนสอง
โอเคพี่พี่
phase แล้ว
โดดโดดหน้าต่างครับพี่
ก็เลยให้มันลากออกมาไกลๆ
ปั่นกลางแมปพี่
ไอ้มันมันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้ว อันนี้ผมต้องไปปั่นเครื่องเดิมแล้วพี่ เนี่ยแหละ
<laughs>
จังหวะนี้ผมให้มันปั่นเครื่องนี้
เอา
อยู่โซน
ไหน
นะครับ
ล่างพี่ไล่
อ๋อนี่เจอ
ไล่เมคอยู่อยู่โซนล่างตรงแถวๆรูปปั้น
อ่ะ ทุกคนดูนะผมบอกให้มันปั่นเครื่องนี้แล้วก็น้องสองคนอ่ะไปฮิวกันที่บ้านใหญ่เพราะอีกคนหนึ่งเฟสสุดท้ายแล้วเดี๋ยวน้องเจอ killer แล้วมันเล่นยาก
พี่อยู่ไหนพี่ปาย
อยู่บ้านใหญ่
มันตายเลยไง พอคนสองคนไปฮิวกันเท่ากับตัวมันเองเนี่ยไอ้ไอ้ดำเนี่ยมันต้องไปเนียนช่วยเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะล้มเนี่ยล้มข้างล่างเลย แล้วเดี๋ยวดูมันทำบอกมึงต้องไปเนียนช่วยเพื่อนนะทุกคน ช็อตแบบเนี้ยถ้าจะไปช่วยออกซ้ายออกขวาไปขอบขอบ map ค่อยๆไปไ
อยู่บ้านใหญ่พี่อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนตรงเครื่องเสร็จเลยอะตรงเครื่องเลยอะ
ม่ใช่ทำแบบมันนะผมบอกก่อน
ไหน
ไม่ใช่ทำแบบนี้ทุกคนดูนะดูมันทำบอกให้ผมให้มันบอกให้มันเป็นคนไปช่วยเพราะสองคนต้องไปอยู่กัน ต้องเป็นมันที่ช่วยแล้วดูเดี๋ยวดูมันทำ มันเดินทั้งเธอมาอย่างนี้เลยซึ่งไม่ได้
อ่ามันเจอผมต้องวิ่งแล้วพี่
นะมันพอ killer เจอเขาฮิวกันอยู่ด้วย แล้วเขาฮิวกันอยู่อ่ะเห็นป่ะเสียเวลาไปเลยคราวนี้แล้วกับเครื่องนี้ก็ มึงไม่ได้ปั่นอีกมึงจะช่วยเพื่อนก็ไม่ได้เพราะเขาเจอมึง
อันนี้นี่นี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปช่วยให้
ตามหลักต้องเนียนไปเนียนๆครับจังหวะนี้ต้องเนียนไปช่วยสองคนฮิวกันอยู่บ้านใหญ่
โอเคมันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้ว
ผมก็เลยให้คนที่มีดิ้นฮุกไปรอช่วยฟรีๆ แต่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 ขอไม่ตกเฟสสองนะถ้าจะ trade ก็ต้อง trade อ่ะก่อนเฟสสองอ่ะขอให้เขาไม่ตกเฟสสอง
มันเฟดมันเฟดกับเสาอะพี่เป้า
ประมาณนั้นครับ
ได้ครับ
ผมบอกให้น้องตกก่อนขอก่อนเฟสสองถ้าจะ trade อะถ้าช่วยฟรีได้ก็ช่วยฟรีอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ trade ก็ถือว่าดี น้องมันก็เนียนช่วยได้ ไม่ใช่วิ่งไปตรงๆไอ้ดำประกอบเมื่อกี้
ครับผมครับผม
เดินไปเจอ killer ช่วยยังไง ถ้าจะช่วยต้องหาจังหวะไปช่วยเนียนๆไปเรื่อยๆครับ
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลากไปโซนไปโซนรูปปั้นพี่
แล้วก็บอกให้น้องมันถ้ามันไล่ปุ๊บล่างมันเล่นโซนล่างไปเลยให้เพื่อนปั่นให้เพื่อนไปปั่น
ไม่มันหลุดหลุดหลุดพี่ทิ้งทิ้งทิ้งไม่เอาไม่เอา
ผมไปไหนผมไปนี่
โซน
ไม่เอามันมันทิ้งมันทิ้ง
ต่อฮะ
พอเครื่องพอเครื่องมันจะเหลือโซนกลาง
ผมมันทิ้งผม
map ครับ ให้น้องมันลากลงไปข้างล่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยมันเจอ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 ผมเจอผม
แล้วฟังเสียง fade ดีๆนะลินมันฟังเสียง fade ได้นะครับว่า fade มาซ้ายมาขวา
ไอ้อะไรเครื่องปั่นเสร็จ
เนี่ยเขา fade มาทางทางทางที่มันหันไปมันแต่มันวิ่งไปหาเขาผมงง
เฮ้ยมันเลยวิ่งเลย เอามันไปไหนอะเนี่ย
มันไล่ผมมันไล่ผมมันไล่ผม
ผมก็
โอเคโอเค
พี่มันไล่ผมปั้นรูปปั้น
ผมก็บอกว่า ลินมันฟังเสียง
เอา
fade ได้นะมึงฟังดีๆว่ามา
เอาปั่นเครื่องนี้อ่ะ
กลับกลับกลับพี่กลับกลับกลับ
ซ้ายหรือมาขวาอะไรอย่างเงี้ย
กลับแล้ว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 
อ๋อหน้าฝั่งนู้นนะพี่เข้าบ้านเล็กก่อนนะ
ไล่แม็กอยู่ ซ้ายล่าง
นี่แหละครับหลักๆก็ประมาณนี้อ่า
หนีหนีหนี
ฮิวนี้เสร็จแล้วก็ปั่น
ผมผมข้างข้างๆบ้านฟ้า
เอ้ยมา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 
เนี่ยอย่างเงี้ย fade มาทางซ้ายมือเนี่ยผมรู้นะว่า fade มาเนี่ยนะถ้ามันหันมาทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเจอมัน
เข้าไม้ก่อนเลย
แต่มันก็เลือกที่จะวิ่งมาหาเขาทำไมไม่วิ่งฉีกไปผมงงมันฟังเสียง fade ไม่ออก
อยู่บ้านฟ้าพี่เจอผม
ถ้าผมผมเปิดแบบโมโนพี่แยกซ้าย <laughs> แยกซ้ายขวาไม่ออก อันนี้เรื่องจริงผมเปิดโมโน
แล้วก็พอดีน้องคนนี้ล้มมันมีดิ้นฮุกน้องมีดิ้นฮุกมีแทงหลังผมก็บอกเลยว่าผมก็บอกว่าดิ้นและลากลงล่างให้เพื่อนจะได้ปั่นเครื่องนี้ให้มันจะได้กลับไปซ้ำแล้วน้องมีแทงหลังอะไรอย่างเงี้ย ดิ้นเลยดิ้นแล้วก็วิ่งลงไปข้างล่างเลยลากลงไปไกลๆเครื่องปั่นอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเล่นเป็นตี้ยิ่งยิ่งยิ่งง่ายครับทุกคนผมบอกให้
มีพี่มีทางหลังพี่
ลากโซน
ได้ครับ
ช่วยฟรีอยู่แบบเนี้ยประมาณเนี้ยลากโซนช่วยฟรี
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
แล้วจังหวะนี้ก็วิ่งไปขอบ map ผมก็ด่ามันว่ามึงมีมองไม้แต่มึงวิ่งเลือกวิ่งที่ที่จะวิ่งไปขอบ map
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดทาง ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นขอบแมปเลยพี่
แต่มันมีมองไม้ทุกคน
อันนี้มาไม้นี้ก็ได้ หาปั่นต่อนะ
หิวเปล่าอยู่ใกล้ฉันเนี่ย
เหมือนจะเฟดมาหาผม เฟดเฟดเฟด
ครับปั่นไว้ก่อน
พี่ปั้น อยู่ล่างพี่อยู่อยู่ตรงรูปปั้นพี่ผม
เนี่ยแล้วให้น้องลากเล่นล่างไปเลยจบทุกคนเห็นปะ เนี่ยเครื่องไกลปั่นฟรีสบาย
อันนี้ปั่นอยู่กับใครอะปั่นอยู่กับเจ๊เหรอ
ลากโซนช่วยฟรีแค่นี้แหละหลักๆครับ
สามคนเอาไงเสร็จเลยเปล่า
ลากไปให้ไกลเครื่องปั่นไฟอะไรประมาณเนี้ย
ฮิว
เอง
ฮิว
แล้วนี่ก็บอกมึงให้ฮิวแต่มึงมีเข้าตู้ฮิวมึงมีนี่มาแล้วมันมันลืม
อ๋อโอเคโอเคโอเคลืมลืม
แม่ง มึนยิบหาย
ไม่ไล่ผมนะพี่ไม่ไล่ผมนะเปิดผมเปิดประตูข้างล่าง
มันมาประตูมั้ง
เนี่ยแหละครับอย่างที่บอกครับหลักๆเลยกดเป็นตี้มันยิ่งง่าย ลากโซนช่วยฟรีอย่างที่ผมบอกครับสบาย ยังไงก็สบายเล่นง่าย
ก็รอรอ
ๆจุ๊บไม่ได้นะแข่งมาดูเห็นไหมเวลาแข่งงานทีมใหญ่ๆเจอกันไม่มีใครจุ๊หรอกครับเขาลากโซนล้มทั้งนั้นน่ะลากโซนแล้วไปให้เพื่อนเพื่อนปั่นไฟโซนไกลๆเครื่องไกลๆประมาณนั้นเอง
ออกแล้วพี่ โชว์ไงก็ออกแล้ว เฮ้ยมันตีไม่โดน
ประมาณนี้เองครับหลักๆ ไปครับเดี๋ยวดูเกมต่อไป
แต่ก็ยังดีนะว่าคนแถวบ้านเขาแบบเขาพูดไม่ได้เลยนะ
นะครับเป็นด่าน
เขาปากเขาเบี้ยวไปเลยนะ
ลินใช่ไหม ลินหรือโอนี้นะด่านนี้
เฮ้ยทำไรพี่รอให้
ผมก็บอกให้มันเปิดได้เซตนี้มันเปิดได้เล่นได้มีมองไม้มีอะไรเนี่ย
ขำไอ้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 บางโดนด่าไอ้
<chuckles> เออ เนี่ยพี่ปกติอะ ปกติอีดำของพี่อะ เวลามันเล่นมันไม่สน ใจเพื่อนเลยนะ <laughs>
อืม
มันไม่สนใจเพื่อนเลยนะ
แล้วมันไปหลอกพี่มายังไงเนี่ย
มาเพื่อนเพื่อนในตี้บอกว่าไปไปหลอกผมมายังไงปกติผมด่ามันไงและแบนมันด้วย
โอ้โห
เอฟ ซี เอฟ ซี แต่ก็ตายเจอก็ตาย
ตาย
บอก
มันวิ่งมัน
มันบอกว่า มันบอกว่าพี่ให้ โดเนต มันไม่มีตังค์ โดเนต ก็นี่บอกนี่ โดเนต ให้ มันเป็นที่ไหนล่ะ มันไม่เป็นหรอกไอ้เนี่ย
เอาเจอผมเจอผม
ใช่
ปาขวาน
ปั่น
เนี่ย
มามา
บ้านฟ้าพี่
ช็อตเนี้ยเดี๋ยวทุกคนถ้าวนอ่ะวนตรงนี้นะอย่าฉีกผมด่ามันว่ามึงฉีกทำไมมันก็วนไปดิช็อตเนี้ยวนไม่ได้มันก็พับ safe ดูมันแล้วดูมันอยู่ดีๆที่จะฉีกก็ฉีก
เอาหลงหลงไฟ
มึงมีมองมาผมก็บอกมึงมีมองไม้ไว้ทำไมเนี่ยมึงใส่มาทำไมเนี่ย
ตีดิเพื่อน
ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ อยู่ไกลนี่
อยู่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ลายไม้แตก
เห็นแล้ว ๆ
ผมบอกให้มันมองหลังหน่อยตัวพวกนี้จำไว้ทุกคนเวลาตัวที่ใช้ skill อะมองหลังให้เก่งๆครับ
ไปล้มแล้วก็วิ่งผิดทางอ่ะ
โยก
อ๋อโอ้โหไม่ทันอ่ะ
มันไม่โยก
โอเคพี่
เนี่ยคนนี้มีดิ้นฮุกคนหนึ่งในตี้มีดิ้นฮุกกันเล่นง่ายสุดแล้วทุกคนเล่นง่ายๆเลย ช่วยฟรีๆเห็นปะ นี่ผมก็บอกว่าให้มึงกลับไปพังโทเทมอันเดิมเมื่อกี้แล้วมึงก็ไปปั่นบ้านปั่นเครื่องขวาบนแล้วก็ปั่นบ้านใหญ่ มันยังไม่รู้เลยโทเทมอันแรกที่มันพังอยู่ตรงไหนดูมันยังวิ่งหาอยู่ดู มันต้องจำครับทุกคนจำผมจำหมดนะเวลาวิ่งผ่านอะไรมีเครื่องมีโทเทมมีอะไรตรงไหนผมจะจำผมจำทั้งนั้นเลยนะ
นี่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 
ถ้าบางเสาขาวนะพี่
เมื่อกี้ขวากลางมีเครื่องนึงเนี่ยแล้วขวาบนีว่าเครื่องนึงแล้วก็บ้านใหญ่เครื่องนึง
เฮ้ยโดนห้องว
เอาห้องวีอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ผมให้มันปั่นเครื่องนี้ไปเลย
ห้องวีอยู่ห้องวี
ห้องวีพี่อยู่ห้องวี
ช็อตนี้ผมก็ให้คนมีดิ้นฮุกไปรอช่วย
มันโดนโดนแขวนพี่
พอปั่นตรงนี้เสร็จก็ให้เคลียร์เครื่องบ้านใหญ่อีกอะไรอย่างนี้
จริงไหมอะ ไปปั่นก่อน
น่าจะไม่โดนโซนแล้วเครื่องเครื่องมันกระจายแล้วตอนนี้เสร็จแบบกระจายแล้วครับ ผมบอกว่าถ้ามึงเสร็จเครื่องนี้เสร็จมึงปุ๊บมึงก็ไปปั่นเครื่องซ้ายบนไล่เพื่อนอีกที่ที่ที่รอช่วยกันปั่นขวากลางตรงแมท แอล ที ตอนมันวิ่งผ่านมา
มาพี่มามามา
มาหาแกเหรอ อา งั้นไปช่วยนะ
ใช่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 
ผมก็เลยให้น้องมาลากเล่นโซนล่างไปเลยแถวบ้านฟ้าเออเพราะน้องมีดิ้นฮุกอยู่แล้ว ผมก็บอกให้สองคนเนี้ยช่วยกันเสร็จฮิวกันเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปปั่นเครื่องขวากลางเมื่อกี้ L เอ้ยเออขวากลาง แอล ที ที่ที่วิ่งผ่านมา
เพื่อนอยู่ล่างกลางพี่ แมส
พี่จำตำแหน่งเครื่องได้หมดเลยเหรอ
<chuckles> ทำ จำไม่ได้
โอ้โหสุดสุดจัดเลยว่ะ
จำไม่ได้ วิ่งไป
ผมเห็น
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อะไร
มั่ว ๆ
ฟ้าพี่ลากไปบ้านฟ้า
เมื่อกี้กี้ผมไม่ได้พูดพี่ไม่ใช่ผม
<laughs> ผมจำหมดนะเอาจริงๆวิ่งผ่านอะไรมาผมจำหมดนะเว้ยไม่ได้ไม่จำเนี่ยแล้วเหลือเครื่องนี้เครื่องหนึ่งเนี่ยสบาย ไม่จำเป็นต้องจูครับทุกคนเกมนี้แอบให้ได้ปั่นฟรีช่วยฟรีทุกอย่างจบครับ
เอารู้สึกเกมนี้ง่ายนะ
แค่นี้เอง หลักๆ
โอ้โหมีไลฟ์โค้ดอยู่
อ้าวบนห้องวีเหรอ?
ได้ ได้ได้เครื่องขวาล่างอ่ะพี่ตรง
ผมก็บอกให้มันเดินมาก่อน
เครื่องขวาล่าง
ตรงข้ามบ้านเล็กอะใช่
แล้วค่อยดิ้นเผื่อมันกลับไป
ข้าง ๆ
โดน
ให้มันเดิน
บ้านเล็ก
โซน
ขวา
มาไกลๆ
ล่างอ่ะตรงตรงที่
ไอ้ขวาขวาล่างอยู่ตรงผมอยู่บนบนซ้ายฮะ
อ่าเนี่ยไอเนี่ยปั่นอยู่ซ้ายบนเนี่ยฟรีๆเนี่ย
ดึงเลยพี่
ฉันต้อง
killer เดิน
น่าจะไปไกลละ
วิ่งอ้อม
มาบางทีผมบอกว่าไม่ต้องจูบไม่ต้องให้มันเห็นตัวแอบแอบคราวนี้ killer เคว้งหาไม่เจอเคว้งเนี่ยฟรีเดินมาฟรีไกลจัด
ได้
ไม่จำเป็นต้องจูก็ได้ครับแอบเน้นเนียนเนียนให้ได้เนียนแล้วปั่น
ไอ ไอจีมันพับไปแล้วดิ
เนียนปั่นเนียนช่วยฟรีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสบาย อ่ะ killer มาอย่างเงี้ยผมบอกให้มันแอบก่อน
ไอ้ยูแกกำลังวิ่งตามผี
แอบอย่าให้เขาเจอ
มาแล้วพี่
น่ะ อืม ทางนั้นนั่นน่ะ
พยายามอย่าให้เขาเจออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าไม่เจอมึงจะดีมากเพราะมันจะฟรี เนี่ยพอไม่เจอมันก็ไม่ต้องไล่ไม่ล้มใช่ไหมถูกป่ะ
ว้าบ ลุ้นเอาพี่
พอไม่ล้มปุ๊บมันก็ต้องเดินกลับเคว้งหาใครไม่เจอ
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
ปั่นต่อฟรีๆเห็นป่ะไม่จำเป็นต้องจูครับเกมนี้ไม่ไม่ใช่จูเก่งแล้วรอดเนียนเก่งๆแอบปั่นแอบทำอะไรก็รอดเยอะ
ไอ้ปั่นต่อเลยพี่หรือว่าแอบก่อน
เกมมันไม่ได้ทำมาให้จูก็ทำมาให้แอบเอาชีวิตรอดแอบแอบแล้วทำนู่นทำนี่นั่นแล้วเปิดประตูไม่ใช่ไปจุกจุกคือทักษะของแต่ละคนครับ ไปฝึกเอาเดี๋ยวก็เก่งครับแต่หลักๆเลยคือเนียนเนียนเนียนได้เนี่ยดีที่สุดแล้วผมบอกให้ครับ เนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็
อยู่เลยพี่
ประตู
มัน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 เออมันจะทำนานก็ต่อเมื่อเราต้องไปจับมันก่อนนะพี่
หลักๆเลย ประมาณนี้ครับ
ยังไม่ได้จับเลยนะ อุ๊ยมี
เฮ้ย
No one
โอ้ มี No one ด้วย
ตรงวันหา
<chuckles> อยู่ไหนวะ
อืมใช่ผมพังขวาบนไปเอ้ยนี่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 เจอแล้ว
แกะแล้วบอกด้วย
อยู่บนซ้าย
เฮ้ย ทำไมมองไม่เห็นเพื่อนวะ อ๋อ ตาบอดเหรอ?
ไม่มันโมลี่พี่มันมาเอาโมลี่มา
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมมองไม่เห็นเพื่อนวะ
เดี๋ยวมีจังหวะหนึ่ง ทุกคนตอนนี้เหลือสามคนใช่ไหม
เดินไปแล้วพี่เดินจากขวาล่างขึ้นไปขวากลางขวากลางแล้ว
เก็บรอยแล้วพี่เก็บรอยอ่ะ
เห็นฉัน
วิ่งแล้วพี่ออกเลยเปิดประตูนะ เปิดอยู่บนขวาอ๋อ ตัวนี้ผมยังเรียกไม่ถูกเลยตรงไหนบนซ้ายที่ดูไปดูพวกพี่เล่นกันอะบนซ้ายขวาล่างขวากลางเลยนะ เปิดแล้ว
อ่ะ ช็อตนี้นะครับโดนแขวนหนึ่งเหลือใน map สองนะครับถ้าจะช่วยอ่ะต้องคุยกันนะครับเนี่ย
แอบนี้มันเห็นไหมเลยพี่
ไอ้น้องคนหนึ่งเจ็บแล้วไอ้นี่ยังนั่งแอบอยู่นี่เลยไม่คุยกันนะครับคุยกันได้สื่อสารกันได้กดไปตี้อยู่แล้ว แล้วช็อตนี้มัน
ลากมาขวา
เอ้ยมัน
มันมัน
บนนะพี่
มาผีมา
เอ้า
มันต้องเป็นคนไปช่วยช่วยคนบนเสาแต่ดูมันทำ
เออเอาไงเนี่ยเอา เอากูบังให้กูบังให้อ่ะ
ผมบอกว่ามึงไม่ต้องบล็อกมึงจะบล็อกทำไมถ้าบล็อกถ้าบล็อกอย่างเงี้ยถ้าเขาเดินกลับมามึงจะช่วยคนบนเสายังไงถ้ากลับมาเห็นสองคนเจ็บสองคนช่วยไม่ได้ครับ
ไม่ตาไล่ไล่ไล่ผม
ช็อตแบบนี้นะครับต้องแอบ
ตูเปิดยังอะ?
แอบเพื่อมาช่วยคนบนเสาให้ได้
อ่าอันนี้นี่นี่ล่างอยู่ฝั่งนี้
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วมันมันกลับนะกลับเสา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 
ล่างซ้ายล่างซ้าย
ผมก็บอกเนี่ยมึงวิ่งตรงเห็นประตูแดงๆมึงวิ่งไปมึงออกประตูก็จบแล้วดู
กลับเสาแล้ว
อ่ะเอ๊ะ
มันทำ มันวกไปวนมาวกไปวนมาจนมันออกไม่ได้
เอามึงไม่ อุ้ยโดดทันด้วย
อ่าถ้าเป็นผมผมก็วิ่งลายนี้ครับวิ่งออกมาทางหน้าต่างเนี่ย
ผมอยู่ขวาบนนะพี่
ถ้าช็อตนี้มีใบไม้อะ
ขวากลาง
พี่ขวาไม่ได้พี่
ล้ม เป็นผมผมจะวิ่งออกขวาครับผมก็บอกมัน
โอ้โหล้มแล้ว
แต่ถ้าเป็นผมผมจะวิ่งออกมาลายขวาเลยแล้วโดนหน้าต่างก็ได้อะไรแต่ถ้าโดนไม้ยังไงก็ล้มครับ
แล้วเพื่อนผมไอ้เนี่ยที่ผมงงอยู่แบบ หาตู้เข้าเข้าเข้าตู้ฮิวไงพี่
ง่ายไหมครับ ง่ายไหม พี่ออกประตูก็จบแล้วช็อตที่เสือสองคนแล้วคนหนึ่งโดนแขวนคนนั้นตามหลักมันต้องแอบไม่ใช่วิ่ง
เวร
ไม่มีจังหวะ
ไปบล็อกเพื่อน
โดน
ฮิวเลย
โดนดูดอะ
เข้าใจป่ะประมาณนั้นเองครับ แต่มันเลือกที่จะทำอย่างนี้ก็มันก็ตายไปไอ้ดำมะกอก ประมาณนี้ครับอย่างที่บอกครับหลักๆเนียน เนียนแอบให้ได้เนียนปั่นเนียนช่วย
<chuckles>
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องไป trade ไม่ต้องไปอะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ๋อไม่เลยอ๋อที่พี่บอกให้มันทิ้งมันไปเลยไม่ต้องบังเพราะมันมีที่หกแค่พี่
ไม่ใช่มีดิ้นมันยังไม่รู้เรื่องนะ
เออผมก็ลืมไปเลย
มันไม่ใช่มีดิ้นทุกมันดิ้นไปแล้วครับแต่เพียงแค่ว่าคิดมึงแอบเพราะมึงต้องเป็นคนไปช่วยเพื่อนที่บนเสา ประมาณนี้ครับหลักๆเลย อย่างที่บอกเนียนปั่นเนียนช่วยแล้วก็ แอบให้ได้โดยที่ killer ไม่เจอยังไงก็โอกาสรอดสูง
วิ่งไปวิ่งไปขวางผีไอ้เหี้ย
<laughs> วิ่ง
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่ทำคลิปแนวนี้ไปสนใจมาถ้าจะทำคอนเทนต์นี้มาเลยมาหาผมเลยคอมมีพอมีพร้อมทุกอย่างมาแต่ตัวเดี๋ยวผมจะนั่งนั่ง train ข้างๆอย่างนี้เลยสนใจไหมถ้าสนใจทักแฟนเพจมาได้เลยครับผมทำให้ผมจัดให้คอนเทนต์นี้ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้ก็ทำหาคอนเทนต์ทำอย่างนี้ทำไปก่อนดีกว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมนั่ง train ข้างๆแบบเมื่อกี้เลย เดี๋ยวจะสอนเลยว่าจังหวะควรเล่นอะไรแบบไหนเดี๋ยวนั่ง train ข้างๆสนใจทักแฟนเพจมาได้ครับเดี๋ยวจัดให้โอเคนะ